นะคะทางด้านการเงินนะคะเราก็ชีวิตของเรานะคะเหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะคะเราสามารถที่จะทำให้ชีวิตเรานะคะมีความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนถาวรทางด้านการเงินได้เกิดจากการที่เราต้องใส่แฟ้มข้อมูลใหม่เข้าไปนะคะเดี๋ยวณชาจะพาทุกคนนะคะทำติดตามกันได้เลยนะคะแล้วก็เราก็หมั่นรดน้ำพรวนดินนะคะแต่การรดน้ำพรวนดินนะคะที่โอเค นิดนึงนะคะตัดไปเราควรจะรดน้ำพรวนดินค่อยๆรดน้ำค่อยๆพรวนดินนะคะอย่าไปรดน้ำให้มันเยอะเดี๋ยวต้นไม้จะเฉานะคะอย่าไปพรวนดินให้มันมากนะคะเพราะว่าต้นไม้จะตายได้นะคะอันแรกที่ณชาจะพาทุกคนทำนะคะให้ทุกคนนะคะนำแบงค์ยี่สิบนะคะหรือแบงค์อะไรก็ได้นะคะที่ทุกคนมีนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเอานะคะสติกเกอร์มาแปะนะคะแล้วก็เขียนว่าขอบคุณเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิตนะคะแล้วก็หยิบขึ้นมาขอบคุณบ่อยๆนะคะแล้วเงินจะพรั่งพรูเข้ามามากมายค่ะณชานางฟ้าออนไลน์